ตำรวจเผยภรรยาเสี่ยต้นยังให้การภาคเสปัดเอี่ยวจ้างวานฆ่าอ้างแค่มีปัญหาขัดแย้งในครอบครัวส่วนอีกสองคนทีมยิงรับสารภาพโยงปมหวังชีวิตและเงินประกันวันที่สามมิถุนายนหกเจ็ดพลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยพลตำรวจโททิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเดินทางมาร่วมติดตามและสอบปากคำคดีการเสียชีวิตของนายพิชิตกฤษจินดาหรือเสี่ยต้นเจ้าของธุรกิจสอนนวดแผนไทยที่คองบังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลภายหลังตำรวจควบคุมตัวผู้ต้องหาตามหมายจับได้สามคนที่ร่วมกันวางแผนก่อเหตุประกอบด้วยนางสาววรรณิภาภรรยาเสี่ยต้นทำหน้าที่ผู้จ้างวานนายสาโรจน์ทำหน้าที่จัดหาอาวุธปืนและยานพาหนะและนายวีรพัฒน์ผู้ขี่รถจักรยานยนต์ก่อเหตุส่วนนายณัฐพลมือปืนยังหลบหนีพลตำรวจตรีนพสินธุ์ พูลสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลกล่าวว่าจากการสอบปากคำนายสาโรจน์ยอมรับว่าติดต่อซื้อปืนที่ใช้ก่อเหตุในราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทซึ่งนายสาโรจน์รู้จักกับนายวีรพัฒน์ผู้ขี่รถจักรยานยนต์ผู้ต้องหาทั้งสองคนให้การสอดคล้องกันว่าได้ร่วมกันวางแผนจากการสืบสวนของตำรวจพบว่าผู้จ้างวานประสงค์ต่อชีวิตเพื่อหวังได้ผลประโยชน์ทั้งทรัพย์สินเงินประกันชีวิตระหว่างสอบปากคำนางวรรณิภามีความกังวลและเกิดความเครียดอยู่บ้างเพราะผู้ต้องหาอีกสองคนให้การรับสารภาพขณะนี้ยังให้การภาคเสแต่ยอมรับว่ามีปัญหาขัดแย้งเรื่องครอบครัวส่วนเรื่องอื่นๆขอให้การในชั้นศาลรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลยืนยันว่าการออกหมายจับปรากฏหลักฐานชัดเจนว่าผู้ต้องหาร่วมกันกระทำความผิดทั้งพยานบุคคลพยานแวดล้อมพยานวัตถุพยานเอกสารรวมไปถึงหลักฐานการโอนเงินที่พบว่าผู้จ้างวานได้โอนเงินและจ่ายเงินสดให้กับผู้ร่วมขบวนการรวมกว่า สามแสน บาทส่วนเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างนางสาววรรณิภาและผู้ต้องหาทั้งหมดขณะนี้กำลังหาความเชื่อมโยงว่าเคยรู้จักกันมาก่อนหน้านี้หรือไม่สำหรับวิธีการหาข้อมูลเพื่อติดต่อหามือปืนของผู้จ้างวานผ่านโทรศัพท์นั้นเรื่องนี้ขอให้อยู่ในสำนวนเพื่อทำการขยายผลไม่สามารถเปิดเผยได้